สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงให้กับคนที่เกิดธาตุน้ำนะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณทุกทุกคน ทุกๆท่าน ทุกๆกำลังใจ ทุกๆคอมเมนต์ดีๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจในช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ เราได้เห็นแล้วก็ได้ดูได้อ่าน ได้ตอบกลับทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงให้กับคนที่เกิดธาตุน้ำ ธาตุน้ำ กรกฎ มีน พิจิกเนาะ ธาตุน้ำมาดูกันว่าในช่วงเดือนสิงหาคมจะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้นบ้าง ทีนี้ลักษณะบุคลิกของคนที่เกิดธาตุน้ำนะ เขาเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนนุ่มอ่อนโยน เป็นคนที่ชอบ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นคนใจกว้าง เป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนที่ชอบเห็นอกเห็นใจคนอื่น เขาจะแบบอารมณ์ดีอยู่เสมอ แล้วเขาก็เป็นคนที่ เงียบๆเรียบร้อยนะ ไม่ค่อยหาเรื่องใครก่อน แต่ว่าถึงตอนมีเรื่องนะเขาก็เป็นคนไม่ยอมคนเหมือนกันนะคะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์แปรปรวนเหมือนกันนะ <laughs> ธาตุน้ำเนาะ เป็นบางครั้งนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ จะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมบ้างนะคะ โอ้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก โอ้ ขอโทษ ขอโทษ เอาใหม่ กรกฎมีนพฤศจิกธาตุน้ำนะคะ ช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้นบ้าง ใบแรก ว้าว The Chariot Chariot เป็นลักษณะของ คนที่ทำงานเกี่ยวกับ การขนส่ง ยวดยานพาหนะ การเดินทาง ช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรค มีปัญหา มีเรื่องให้ล่าช้าในเรื่องของการเดินทางบ้างนะคะ แต่ว่าในทุกอุปสรรคปัญหาเนี่ยเราจะสามารถผ่านพ้นมันไปได้นะคะ The Chariot เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะ ไพ่ประจำราศีกรกฎ ลักษณะของเขาเนี่ย แต่ในนี้ไพ่เขาจะเป็นผู้หญิงเนาะ ลักษณะของ Chariot เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ เท่ smart เป็นคนที่อยู่ เป็นคนในเครื่องแบบหรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์ ท่าเรือ เกี่ยวกับการขนส่งซะส่วนใหญ่โดยหลักแล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องใช้ความพยายามสูงในการ ทำงานหรือในการเดินทางอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ ทำงานเป็นทีมก็จะทำได้ดีนะคะ Chariot เขาจะเป็นคนที่ ชอบทำกิจกรรม ชอบออกกำลังกาย อาจจะเจอเขาได้ในแบบฟิตเนสอะไรแบบนี้นะ เขาจะเป็นคนประเภทนั้นนะคะ มาดูกัน การอ่านไพ่มันจะเป็นการอ่านแบบโดยรวมเนาะ บางทีอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใคร ใครที่ อ่านไพ่ ตรงกับเรา เข้ามาดูการอ่านไพ่แล้วแบบจริตตรงกันก็นับว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันเนาะ แสดงว่าเรามีเขาเรียกว่าอะไร มีความ ไม่ได้หมายถึงว่าจะมีการเกี่ยวดองกันเนอะหมายความว่าอาจจะมีพลังงานบางอย่างที่แบบสื่อให้เราได้ มาอ่านไพ่มาชม รับชมคลิปกันนะเนาะ มาดูกันต่อนะ ว้าวธาตุน้ำไหมสิ กี้มันหงายออกมาแล้วเราเปิดให้เลย Three of Cup Three of Cup มันจะเป็นลักษณะของการเฉลิมฉลอง การ แสดงความยินดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการได้พบคู่ การได้ มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นน่ะ ใครที่เป็นโสดอาจจะได้พบคู่ด้วยนะ Three of Cup นะคะ เป็นลักษณะของสิ่งดีๆ เรื่องดีๆ การเฉลิมฉลอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงาน กำลังจะได้รับสิ่งดีๆ เรื่องดีๆ และข่าวดีๆ เข้ามานะคะ มาดูกันต่อ ธาตุน้ำ กรกฎ มีน พิจิกนะ ช่วงเดือนสิงหาคมนี้มีสิ่งใดๆเกิดขึ้นนะคะ Seven of Cup Seven of Cup จะเป็นลักษณะของ การขอพรก็ได้นะ หรือ มันจะเป็นอะไรที่ สิ่งที่เราจินตนาการเอาไว้เยอะๆ แบบหลายสิ่งหลายอย่างที่เราคิดเราฝันเรามุ่งหวังเอาไว้เนี่ย หลายแบบ เยอะแยะมากมายเลยในจินตนาการของเราเนี่ย ในสิ่งที่เราอยากได้เนี่ย มัน มีหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เรามโนเอาไว้ เรื่องที่เราคิดเอาไว้ เรื่องที่เราจินตนาการเอาไว้เนี่ย มันกำลังจะเกิดผลเนาะ มาดูกันต่อนะคะ กรกฎมีนพิจิก มีสิ่งใดๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ Nine of Cups Nine of Cups เป็นลักษณะของอัศวินถือถ้วยเนาะ อัศวินถือถ้วยเนี่ยเขาเป็นคนที่ มีเขาเรียกว่าอะไร มีความอ่อนน้อม มีความ มีเสน่ห์เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่แบบ รักสวยรักงามเนี่ย ดูลักษณะจากเขาที่อยู่บนใบบัวนี้ ดอกบัวนี่เนาะ เขาเป็นคนที่โรแมนติก มีเสน่ห์ รักสวยรักงาม เราอาจจะได้เจอคนแบบนั้นก็ได้เนาะ คนที่รูปสวย ว้าว ดูซิอะไรกระโดดออกมา Five of Pentacles Five of Pentacles 5เหรียญเนี่ยมันเป็นลักษณะของ การขาดแคลนในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้อาจจะการเงินติดขัด หรือว่าบางคนอาจจะแบบ มันมีข้อจำกัดในเรื่องของการใช้เงินน่ะ อาจจะ บางคนบางครั้งนะอาจจะต้องแบบขอการหยิบยืมเงินจากคนอื่น หรือบางคนเงินก็อาจจะมีอยู่ แต่ว่าตอนนี้มันยังสามารถนำออกมาใช้ไม่ได้ มันก็เลยแบบเป็นช่วงที่กำลังติดขัดในเรื่องของการเงินนะคะ มาดูกันต่อ ธาตุ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้นบ้าง Eight of Cups Eight of Cups ก็หมายถึงถ้วยรางวัลน่ะ สิ่งที่จักรวาลส่งมาให้เนี่ย มันจะเป็นเหมือนรางวัลชิ้นใหญ่ อาจจะมี ใครที่เป็นโสด มีเกณฑ์ที่จะได้พบกับ คู่รัก ใครที่มีคู่อยู่แล้ว มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานนะคะ มันเป็นเรื่องของการยินดีในเรื่องของคัพ มันจะเป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์เนาะ Eight of Cups มันหมายถึงการที่จะได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใครบางคนที่เรากำลังจะได้เจอเนี่ย อาจจะได้เจอจากการเดินทางก็ได้นะ มาดูกันต่อนะคะ ว้าว เดือนสิงหาคมนี้จะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้นกับคนที่เกิดธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิกนะ Eight of Wands ดูสิมาทั้ง Eight of Cups Eight of Wands เลย นอกจาก จะมีใครบางคนที่จะได้พบคู่จากการเดินทางแล้วเนี่ย อาจจะมีสิ่งดีๆ เรื่องดีๆ จากการเดินทางแล้วเนี่ย มีใครบางคนที่จะได้เริ่มต้นการทำงานอะไรใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ และสิ่งที่เราได้รับมาเนี่ย โปรเจกต์ใหม่ที่เราได้รับมาเนี่ย มันจะเกิดเป็นเหมือน มีไอเดีย มีความคิดฉลาดหลักแหลม ในช่วงนี้เราแบบ คิดไวทำไว มันจะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานนะคะ Eight of Wands เนี่ยมันจะหมายถึง ลักษณะของธาตุไฟก็ได้นะ เมษสิงห์ธนู มันจะหมายถึงพลังของความคิดสร้างสรรค์ การเริ่มต้น การ เริ่มต้นสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ มันเป็นตัวแทนของพลังงานบริสุทธิ์ด้วยนะ มันเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ หมายถึงการที่เราจะพัฒนาตนเองในไปให้สู่ความสำเร็จ ในเรื่องของงานนะคะ ในเรื่องของการเจริญเติบโต ในเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะ ใครที่ทำงานบริษัททำกินเงินเดือนเนี่ยจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ถ้าใครได้รับ Ace of Wands เนาะ มีเกณฑ์ได้ย้ายงานด้วยนะ Ace of Wands นะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันต่อ ธาตุน้ำ ในเดือนสิงหาคมจะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้นบ้างนะคะ Seven of Pentacles Seven of Pentacles มันจะหมายถึง การหยุดการรอ การพัก เหมือนว่า เราได้ลงมือลงแรงไปแล้วในเรื่องของงานเนี่ย แต่แทนที่เราจะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ ในเรื่องของการเงินเนี่ย เรากลับจะต้องรอในช่วงนี้เราต้องรอก่อนเนาะ เขาเหมือนแบบให้เราหยุดเพื่อรอดูว่าผลประโยชน์ ที่เราลงทุนลงแรงไปแล้วเนี่ยมันจะได้รับผลประโยชน์อะไรบ้าง บางคนอาจจะรอในเรื่องของหุ้น ในเรื่องของ การลงทุน ต่างๆ เรื่องเขาเรียกอะไรนะ เงินปันผลอะไรแบบเนี้ย รอเงินมันยังไม่เข้ามา มันต้องรอก่อนนะคะ มาดูกันต่อนะ ธาตุน้ำเดือนสิงหาคมนะคะ สิ่งใดๆเกิดขึ้นบ้าง ว้าว Two of Wands Two of Wands เป็นลักษณะของ การที่เราแบบ มันจะมีสองสิ่งสองอย่างสองงานให้เราเลือกเนาะหรือไม่ก็อาจจะเป็นในเรื่องของหุ้นส่วน2คนขึ้นไป หรือลักษณะของงานออนไลน์ หรือเรากำลังรอเกี่ยวกับเรื่อง การได้รับการตอบรับในเรื่องของ โลกทางไกล โลกออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย เรากำลังจะได้รับมันนะคะ ใครที่ ทำงานทำธุรกิจเนี่ยอาจจะได้หุ้นส่วนเพิ่มขึ้น 2 หุ้นขึ้นไปอะไรประมาณนั้นนะ มาดูกันต่อธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกในช่วงเดือนสิงหาคมจะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้นนะคะ ว้าว Six of Pentacles Six of Pentacles มันเป็นลักษณะของการให้และการได้รับโดยเท่าเทียมกันเนาะ ช่วงนี้อาจจะมีใครบางคนมาให้การหยิบยื่นในช่วยเหลือเราในเรื่องของการเงินเนี่ยพอดูเนี่ยเรื่องของการเงินเราเหมือนมีติดขัดเรื่องปัญหาเรื่องอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่เนาะมันเหมือน เงินมันยังต้องรออยู่อะอะไรที่เราลงทุนลงแรงไปแล้วอะผลกำไรมันยังไม่ได้รับการตอบแทนตอนนี้นะมันต้องรอไปก่อนแต่ว่าถ้าเราติดขัดมันจะมีคนช่วยมีคนเข้ามาช่วยเหลือเราในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ต้องกลัวเนาะ เนี่ยธุรกิจออนไลน์ก็กำลังจะไปได้ดีนะคะ เนี่ยสิ่งดีๆเรื่องดีๆ นวัตกรรมใหม่ๆที่เราคิดเราสร้างสรรค์เรากำลังทำอยู่เนี่ย มันจะ บังเกิดเป็นผลดีแต่ว่าในช่วงนี้มันอาจจะต้องรอหน่อยเพราะมันช้ามาตั้งแต่ Chariot แล้ว นะ เราช้าๆมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วแล้วเราก็ยังจะช้าๆพักๆรอๆต่อไปแต่ว่าไม่นานหรอกมันจะดีขึ้น อาจจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือเพราะดูสิเราได้ Eight of Cup Eight of Cup มันหมายถึงถ้วยรางวัลสิ่งดีๆเรื่องดีๆการเริ่มต้นงานใหม่และเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆจะมีคนเข้ามาช่วยนะคะเราอ่านได้ประมาณนี้นะคะธาตุน้ำ ในช่วงเดือนสิงหาคม รับไว้แต่พลังงานดีๆพลังงานบวกๆนะคะอันไหนไม่ดีที่คิดว่า พูดไม่ถูกใจ ดูแล้วไม่ตรงก็ให้ผ่านๆไปเนาะดูเป็นอะไรสนุกๆกันนะคะขอบคุณมากนะคะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ